พี่บาสครับ พอจะมียางรถยนต์ที่นุ่ม เงียบ รีดน้ำดี แนะนำให้ผมบ้างไหมครับ พี่บาสครับ พอจะมียางปีใหม่ ราคาถูกๆ เส้นละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แนะนำให้ผมได้บ้างไหมครับ พี่บาสครับ พอจะมียางรถปิกอัพลุยโคลนได้ แต่วิ่งทางดำต้องนุ่มเงียบ รีดน้ำดี ราคาถูก แนะนำให้ผมหน่อยครับ เชื่อไหมครับคุณผู้ชมคำถามเหล่านี้ ผมได้รับจากคนรอบตัวในทุกๆวันทำไมหลายๆคนยังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของยาง วันนี้ครับ BURNbyBAS จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องของพื้นฐานของยางรถยนต์กันครับ
BURNbyBAS.
สวัสดีครับคุณผู้ชม headlightmag ทุกท่านครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับรายการใหม่ของเรา BURNbyBAS กับผมบาสเรืองศักดิ์บัวคำครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆ ถึงองค์ประกอบหลักๆของยาง โดยผมจะอธิบายออกเป็นสามส่วนหลักๆด้วยกันคือ หนึ่ง หน้ายางนะครับ หน้ายางเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่สัมผัสกับพื้นถนนทำหน้าที่ยึดเกาะถนน ยิ่งถ้าหน้ายางมีความกว้างขึ้นเรื่อยๆ การยึดเกาะถนนก็จะดีขึ้น เพราะมีแรงเสียดทานกับพื้นถนนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนยางที่มีขนาดหน้ายางแคบ ก็จะทำให้พื้นผิวที่สัมผัสกับพื้นถนนน้อยลง การยึดเกาะถนนก็ทำได้แย่ลงเช่นเดียวกัน ส่วนที่สองนะครับก็คือดอกยางนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Thai flower ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วดอกยางเนี่ยนะครับหลายๆคนมันมองว่าเฮ้ยเนี่ยชอบยางตัวเนี้ยเพราะว่าดอกมันสวย ดอกมันซิ่งแหวะไปขับโชว์คนอื่นแล้วมันแบบดูดี แต่จริงๆแล้วดอกยางเนี่ยมันไม่ใช่งานหัตถกรรมหรืองานวิจิตรศิลป์นะครับ ดอกยางที่เขาคิดค้นออกมาเนี่ยวิศวกรเขาได้ออกแบบมาแล้วครับว่าดอกยางแบบไหนที่จะทำให้หนึ่งพื้นผิวในการยึดเกาะถนนดี หรือสองดอกยางแบบไหนที่ทำให้การรีดน้ำหรือว่าระบายอุณหภูมิของตัวยางในขณะที่เวลาเราวิ่งบนถนนที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยมันสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดี ไม่ใช่เฉพาะแค่การรีดน้ำอย่างเดียวนะครับ อย่าลืมว่าดอกยางมันสามารถที่จะระบายความร้อนสะสมของตัวยางได้ด้วย ดังนั้นนะครับการเลือกดอกยางที่ดีนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานของรถยนต์ของคุณ หรือว่าสไตล์การขับขี่ของคุณเนี่ยมันจะทำให้ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรต้องระวังนะครับก็คืออย่าปล่อยให้ดอกยางเนี่ยมันเสื่อมสภาพ การที่ดอกยางเริ่มสึกนะครับจากการใช้งานไปนานๆเนี่ยดอกยางมันไม่สามารถที่จะระบายความร้อนสะสมของตัวเนื้อยางได้ หรือการปล่อยให้ร่องรีดน้ำนะครับของดอกยางเนี่ยมันสึกหรอจนเกินไป มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรีดน้ำมันลดลง โอกาสที่เกิดการลื่นไถลและเกิดอุบัติเหตุก็จะมีได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูองค์ประกอบของยางที่มีหน้าที่ในการรองรับน้ำหนักและรองรับแรงกระแทกกันบ้างนั่นก็คือตัวแก้มยาง แก้มยางเป็นองค์ประกอบที่สามที่ผมกำลังจะพูดถึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ของมันเนี่ยสำคัญและเป็นหน้าที่ที่หลายๆคนจะรู้สึกได้ถึงฟีลลิ่งความนุ่มกระแทกตึงตังเนื่องจากแก้มยางเนี่ยถ้ามันมีขนาดยิ่งหนาแน่นอนครับว่าคุณจะได้รับความรู้สึกที่มันนุ่มนวลกลับกันนะครับในขณะที่แก้มยางมีขนาดเตี้ยลงเนี่ยคุณก็จะได้ฟีลลิ่งถึงความกระแทกกระทั้นตึงตังโดยเฉพาะถนนในเมืองไทยเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นรอยต่อมีคอสะพานทีนี้ถ้าถามว่าควรจะเลือกหนาขนาดไหนเตี้ยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับไซส์ยางมาตรฐานที่ให้มาจากโรงงานถ้าคุณไปเพิ่มความหนาแน่นอนครับความนุ่มนวลมันอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ก็อย่าลืมระวังเรื่องของการติดซุ้มล้อด้วยแต่ที่จะให้ความรู้สึกได้แน่นอนก็คือในขณะที่เข้าโค้งเนี่ยแก้มยางที่หนากว่าก็จะทำให้คุณลดทอนความมั่นใจในการขับขี่ลงได้แต่ถ้าคุณใช้แก้มยางที่เตี้ยลงนะครับอาจจะมีแรงกระแทกขึ้นมาบ้างแต่ในการเข้าโค้งเนี่ยแก้มยางตรงนั้นเนี่ยก็จะให้ตัวได้น้อยลงแล้วก็จะให้ความรู้สึกมั่นใจในการเข้าโค้งที่ดีขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ต้องหมายเหตุไว้ก่อนนะครับว่าในสามองค์ประกอบหลักที่ผมเปรียบเทียบมาเนี่ยผมเปรียบเทียบในยางรุ่นเดียวกันถ้าเป็นยางคนละยี่ห้อหรือคนละรุ่นมันอาจจะให้ผลลัพธ์ออกมาต่างกันขึ้นอยู่กับวิธีการผลิตหรือว่าเทคโนโลยีการผลิตของแต่ละค่ายด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะครับขนาดขององค์ประกอบของยางเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันถูกระบุไว้ด้วยตัวเลขสามชุดนะครับยกตัวอย่างเช่น สองศูนย์ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ซึ่งตัวเลขชุดแรกเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงความกว้างของตัวหน้ายางชุดที่สองจะหมายถึงความสูงของตัวแก้มยางแล้วก็ชุดสุดท้ายที่เขียนว่า อาร์ สิบเจ็ด หรือ อาร์ สิบหก เนี่ยก็คือจะใช้กับล้อแม็กขนาดไหนนั่นคือความหมายต่างๆของสามชุดตัวเลขนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไว้คุยกันในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับ Burn by BAS ในตอนนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Bebas.